สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด ดิวอริสรา เตรียมกลับไทยไลฟ์สดครั้งแรก หลังดราม่าใหญ่ ติดหนี้หลายล้านพร้อมจับมือ ไฮโซน้ำหวานลงสนามขายของค่ะ หลังห่างหายจากวงการบันเทิงไทยไปพักใหญ่ จากกระแสดราม่าที่ถาโถมทำให้เธอต้องบินไปอยู่ต่างประเทศค่ะ และล่าสุดนางร้ายสาวสวยดิวอริสรา ก็ได้เตรียมตัวเดินทางกลับไทยเป็นที่เรียบร้อย เพื่อร่วมงานสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจคุณพ่อผู้เป็นที่รักคุณวิขิตทองบริสุทธิ์ และถือว่าเป็นการกลับมาแบบไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะทันทีที่เดินทางถึงไทย ก็ได้รับการทาบทามจากเจ้าแม่ไร้ขายของ อย่างไฮโซน้ำหวาน พัสวีพยัคฆบุตร ให้มาร่วมไลฟ์สดขายของสินค้าแบรนด์ Exclusive เป็นครั้งแรกในประเทศไทย หลังจากห่างหายจากหน้าจอไปนานค่ะ โดยมีกำหนดไลฟ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ทางด้านไฮโซน้ำหวานเผยว่าติดต่อกับน้องดิวมาร่วมสองเดือนแล้ว นัดกันไว้ก่อนน้องจะบินกลับมาไทย เพราะรู้ว่าน้องจะกลับมาร่วมงานศพคุณพ่อ ก็พูดคุยเรื่องงานกันไว้ล่วงหน้า เราเคยร่วมงานกันมาก่อน จึงมั่นใจในฝีมือของน้อง และน้องเองก็มั่นใจในตัวเราด้วย จึงตัดสินใจไลฟ์ด้วยกันครั้งนี้ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องกลับมาสตรองอีกครั้งค่ะ